คืนนั้นผมไปพักโรงแรมเก่าแก่ที่แพร่ครับ ได้ยินมาว่ามีประวัติ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอเข้าห้องพักรู้สึกแปลกๆ อึดอัดบอกไม่ถูก ตกดึกได้ยินเสียงคนเคาะประตู ผมลุกไปเปิด ไม่มีใคร คิดว่าหูฝาด แต่พอจะกลับไปนอน เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้รัวๆ ผมตัดสินใจส่องตาแมว เห็นเงาตะคุ่มๆ ผ่านไป ใจเต้นแรง รีบล็อกประตู ใส่กลอน มองไปรอบห้องอย่างหวาดระแวง จู่ๆ ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู หิว หิว ผมขนลุกซู่ หันขวับไปก็ไม่เจอใคร ทั้งคืนผมนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงแปลกๆ ตลอดเวลา เช้ามาเล่าให้พนักงานฟัง เขาบอกว่าห้องนั้นเคยมีแขกเสียชีวิตเมื่อนานมาแล้ว วิญญาณยังวนเวียนอยู่ ใครที่จะไปพักโรงแรมที่แพร่ ก็ลองเช็คประวัติกันให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอแบบผมได้ด้วย ฝันร้ายตลอดคืน